ฮัลโหลสวัสดีครับ
โอ้ย
อ่ะฝากไว้เลยแล้วกันนะครับ
ฝากครับ
ฝากไว้ก่อนฝากไว้แล้ว
Ossan's Love Thailand นะครับผม
ใช่ เมื่อกี้ก็คือเพลงเป็น โอ เอส ที ซึ่งขับร้องโดยคุณ
ใช่ เอิร์ธพิรพัฒน์วัฒนเตตริ <laughs> ขับร้องด้วยกันนี่แหละ
ไม่ใช่เพลงนี้
เอาเพลงนี้เพลงนี้
เพลงนี้
ก็ได้ร้องเองนะครับผมก็อยากให้ทุกคนได้ไปฟังดูอีก ไม่เกิน
ไม่ไม่ไม่บอกอ่ะ
ไม่บอก
เผลอๆมาพรุ่งนี้เลยก็ไม่รู้
ไม่รู้ ก็เพราะว่าไม่รู้ว่ามันจะออกตอนไหนนะครับ
เออ ก็ไม่รู้ไม่บอกหรอกนะ เออ
ขอเพียงให้เธอนั่นรับรัก
รัก
ทุกคนจะได้ได้ยินได้ยินสำเนียงอ่าสุพรรณบุรีไม่นิดหรอก
สุพรรณนิดนิดปะ
และปะไม่นิดเลย
ข้อเพียงอะไรวะ
ขอเพียงให้เธอนั่นรับรัก
น่ารับรัก เราว่าอะไรต่อนะ
ขอเพียงเวลาไม่นานนักข้าม
ไม่นานนัก ขอ
ขอเพียงให้เธอไม่นั่นรับรัก
ข้อ
เอาอยู่ดีก็ลืม โอ้
อ่ะท่อนฮุกอ่ะท่อนฮุกอ่ะท่อนฮุกไปเลย
นะ ได้ไหม
ได้ไหมเข้าใจเอาหน่อยหน่อย
ได้ไหม
ไปต่อ
อย่าได้ก้องควันก้องใหญ่เดี๋ยวจะจัดให้ไว
ไหว
แต่ตอนนี้
จะพอไหม
เรื่องไง
ถามหน่อยมา ฟังปะ
เขา ฉันตดเมื่อกี้นี้ เห็นไหม
เอาเป็นว่าวันนี้แบบ เหมือน
นี่ นี่ได้มันได้แล้ว
ได้ไหม ได้แล้วได้
เออ ทำอะไรมา
อย่าเอามือเอาไว้เอามือเอาไว้ไม่ใช่มือกู ไม่ได้อะ
ทำดีๆดีเป็นดารา
โอ้ยอย่าให้หลุดเฟรมอย่าให้หลุดเฟรม
มิงมันมีพิรุธ
ไม่ได้
โอ้ยหลุดมีเขาไปกดไอ้นี่มากดสิวไอ้กดสิวอุดตัน
น้ำหน้ามันจะแย่ๆหน่อยอ่ะ
เออเขาไปกดสิวอุดตันมา
คือหรอคะ
แต่ว่าตอนนี้
หน้าหน้ามันแบบ
บ่ได้
บ่ได้เลยอ่ะ
แต่อยากไลฟ์ไปคุยกับทุกคนไง
เออก็ขอใช้ฟิลเตอร์นิดนึงได้ไหมล่ะแต่ตอนนี้เราไม่ค่อยได้เท่าไหร่เลยแล้วไหนครับผมก็ขอฝากอ่าที่ Ossan's Love ด้วยนะครับใช่ไหมพี่เอิร์ธมัน
ใช่ครับ ก็ on air หกมกราคมนี้นะครับผม อยากทุกคนได้นี่เขาบอกว่า on on air วันจันทร์ด้วย
ใช่ on air วันจันทร์นะครับที่เอ่อช่อง
เออ
จี เอ็ม เอ็ม ห้าแล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดไปใครแบบสะดวกก็ไปดู uncut ได้ที่วิวนะครับเวลาสี่ทุ่มครึ่ง
วิวนะครับผม
ใช่ที่แอปวิว
เป็นไงบ้างทุกคน อ่ะฟิลเตอร์ฉันไม่ติด ไม่ติดละ
เข้ามาใกล้ๆกัน
อืม
อืม
มาค่ะ
เอาอันอื่นได้ไหมคะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นยังไงอะ
ก็คือเอาจริงเล่นเรื่องเนี้ยไม่สนภาพพจน์ละ
ใช่เหมือนที่ทุกคนเห็นว่าเล่นสุดเวอร์
เพราะว่าโอ้โหไม่
ไม่ keep อะไรทั้งนั้น
หนึ่งไม่ห่วงหล่อหนึ่งไม่ห่วงร่างกายสองไม่ห่วง character ไม่ keep character อะไรเลย
ฮะ
ไม่ห่วงเลย หรือว่าห่วงหน่อย
หมายถึงว่า keep character
อ๋อหมาย ถึงว่า keep character ความเป็นดีเอิร์ธไง
keep character ในเรื่อง อ๋อโอเค
แบบไม่ keep character ความเป็นดีเอิร์ธเลยก็คือ
อ่าฮะ
ก็เป็นตัวละครอย่างเต็ม ที่อย่างที่อย่างที่ทุกคนได้ได้ดูไปแต่เดี๋ยวต้องรอดูเต็มๆอีกทีนึงวันที่หกมกราคมนี้นะครับ
I see I see อืมอืม ใช่ครับผม
ว่าจะเป็นยังไงในคอมเมนต์กันบ้างนะจ๊ะ
ใช่ก็ฝากติดแฮชแท็กให้ด้วยนะจ๊ะ
ยังไง แฮชแท็ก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 
Ossan's Love
ถ้า ที เอช
T H O S S A N S T H
ที เอช เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ น่าจะเปิดประสบประสบการณ์ใหม่ๆให้กับทุกคนเพราะว่าเปิดประสบการณ์
ใช่
ใหม่ๆให้กับเอิร์ทมิกซ์เหมือนกันเพราะว่าอะไรเป็น
ใช่
character ใหม่ที่ไม่เคยได้เล่น
ใช่
เนื้อเรื่องที่แบบแปลกใหม่
ใช่แล้วรู้สึกว่าบทเรื่องนี้ก็จะเป็นแบบให้
แล้วก็
feel comedy แบบเบาสมองแล้วก็
อืม
รู้สึกว่าทุกคนดูได้อะไรเงี้ย
สำหรับวันจันทร์เฮ้ยวันจันทร์อีกแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเป็นประเทศ
แต่ว่าอย่างน้อยวันจันทร์ไปทำงานตอนเช้ามาตอนคืนได้ดูหนังดีๆ
เฮ้ย
เออ
ทำงาน
เออ
จะทำงานมันเครียด
ไม่ไม่
เป็นไร
เอา
เอ้ยทำงานมันเครียด
เอ้ย มิกมิกมิก
อะไรทำงานมันเครียดอ่ะอันนี้คือทำงานแล้วมันเครียดไง
คีปหน่อยอันนี้เอิร์ธมิก เออ
แล้วก็เลยแบบกลับบ้านมาหาอะไรดูอย่างงี้ก็เปิด Ossan's Love Thailand ดูนะครับผม
เป็นเอามาก
ก็นั่นแหละ
เออ
เออ
แต่ว่าตอนนี้เงินน่ะมีไหม ไม่ให้ไปละใครมองที่ฉันได้ไหม
คนไหนชื่อเอ่งอ๋อไม่มีเอ่งจ้ามีแต่เฮงจ้าแต่ว่าชอบเฮาเฉยๆในเรื่อง
เฮงนี่ นี่เรียกว่าเฮงนี่นะจ๊ะเฮงนี่เฮงนี่
เฮงนี่
ขอทุกคนเรียกเฮงนี่
โปรดทำหัวใจ โอเค
แต่ว่าตอนนี้
หุยวันวันนี้ inter fan เยอะจริง ฝากด้วยนะครับผมคนไทยเข้ามาก็ฝากได้ด้วยนะจ๊ะคนไทยดูดูได้นะจ๊ะ
พอด้วยจ้า ครับผม ครับ
อืม ตลกมา
อยากได้ของขวัญก้อนใหญ่เดี๋ยวจะจัดให้ไว
อยากฟังเพลง อยากฟังเพลงเหรอ
ฟังเพลงเออไม่รู้ว่าเขาจะปล่อยกี่โมงอ่ะเดี๋ยวถ้า ไม่รู้เหมือนกัน
อย่าเพิ่งพูด
ก็ไม่รู้ไง
ไม่รู้เหมือนกัน
ก็ไม่รู้ไง
ไม่รู้เหมือนกันว่าปล่อยเมื่อไหร่ชอบสำเนียงสุพรรณมาก
เออ คนนี้พี่จองนะจ๊ะแม่จ๋าแหวนทองมหารับไว้ได้ไหมอยากให้เจ้าอยู่เป็นคู่ครองใจไม่เหลียวใจใครใจนี้ให้เธอ ขอเพียงให้เธอ นั่นรับรักขอเพียงเวลาไม่นานนะให้คนประจักษ์ว่ารักนะเออ
เออเอาน้ำมาใกล้ๆเดี๋ยวเจ็บคอเลยเด้ ขอ
โอ้
เหรอ ใช่แล้วก็เอ่อรอบนี้สิ่งที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งนอกจากพวกเราหรือว่าแบบเนื้อเรื่องหรือความ comedy แล้วก็คือพี่ชาคริต
อ๋อพี่ชาคิด
ขอขอฉายพี่ชาคริตเลยว่าแบบทุกคนจะต้อง happy กับการแสดงของเขาแล้วก็จะเห็นเซอร์ไพรส์ในซีนเยอะมากๆอืม
เซอร์ไพรส์อืม อืม คือเขาเล่นเขาก็เล่นเต็มที่สุดสุดตัวของเขาเลยอ่ะ
ใช่ครับแต่แบบเออเก่งเก่งจริงชอบมาก เฮ้ย
อ่ะ
อย่าเงียบ
<laughs>
อย่าอม
มันง่วงอะดิ
ง่วงเหรอ พี่เอิร์ธร้องอีกค่ะคือไม่ให้ปล่อยพี่เอิร์ธนะคะเขาจะให้พี่เอิร์ธร้องไปเรื่อยๆค่ะ
อะไรอ่ะ
มองเป็นต่อเปลี่ยนไปอ่ะก็อ่ะอาจจะมองเปลี่ยนต่อเป็นเป็นต่อเปลี่ยนไปเลยก็ได้
อืม อืม
พี่ชาเคส
อ่าอ่านไม่ออกชาแคท พี่ชาแครพี่ชาคิดเหมือนพ่อเนาะ เหมือนพ่อเราอะ
ไม่เหมือนไม่คิดเหมือนพี่
เหมือนพ่อพ่อแบบ
ป้าป๊าเหรอ
ป๊าป๊า
ป้าป๊าโอเค daddy
เป็นป๊าป๊า
เป็น daddy พี่ชายนี่นี่ฮาว
ไม่เอา
ชุบชุบ already going to on honeymoon ค่ะอ่าอันนี้ you อวดมีเหรอ
<laughs> ว่ามิลเลอร์
you อวดมีเหรอหรือยังไง โมโมมีมิกี่เปอร์เซ็นต์พี่เอิร์ธ
โมโมมีมีกี่เปอร์เซ็นต์โหมันก็ character มีก็จะเป็นค่อนข้างที่จะเป็นเจ้าระเบียบนิดนึงอะไรเงี้ยซึ่งแตกต่างจากตัวจริง เนาะ
กะอี
ก็ ตัวจริงแล้วมีก็จะมีความแบบ joy มาก joy กว่านี้อะไรเงี้ยเออซึ่งซึ่งใน
อ่าฮะ
character โมก็จะมีความ strict เรื่องในเรื่องของการทำงานแล้วก็ในเรื่องของความสัมพันธ์อะไรเงี้ย
แต่จริงๆฉันก็เป็นคน strict นะจริงๆแล้วอะไม่หรอวะ
แต่ strict ไม่เท่าไง
หรอทำไมฉันรู้สึกว่าฉัน
เออ
strict กว่า
เออซึ่งตัวจริงอ่ะของเอิร์ธอะเมื่อก่อนอันนี้เมื่อก่อนนะเป็นคน strict มากทุกอย่างต้องระเบียบเรียบร้อยบ้านต้องนู่นนี่นั่นแต่พอหลังๆรู้สึกว่าเออเฮียเหนื่อยว่ะ
อืม อืม
เหนื่อยก็เลยรู้สึกว่าพอผ่อนแบบผ่อนความ strict ของตัวเองลงอะไรเงี้ย บ้านก็รกได้เดี๋ยวค่อยเก็บทีหลังอะไรเงี้ยเออ
อือฮึ เออ
หรือว่า
strict
ทำงานทำงานอย่างเงี้ยแต่ทำงานยังเป็นเหมือนเดิมก็คือ strict เหมือนเดิม
เขา เขาถาม strict กี่โมงนี่ถามเอิร์ธหรือถามมิก strict กี่โมง
strict กี่โมง แต่ใน character ของเฮงนั่นก็คือไม่มีความ strict อะไรเลยคือทุกอย่างคือ
อ๋อ
joy entertain ไปหมดอะไรเงี้ย
อ๋ออ๋อ
อืมซึ่งแตกต่างจากเอิร์ธเหมือนกันแต่สิ่งที่เหมือนกันคือปั๊บปั๊มเป๋อเป๋อ
Do you speak Thai? Yes, because we are Thai.
อืมคือที่เหมือนกันก็คือความซุ่มซ่ามความไม่ระวังตัวความแบบอะระวังตัวคือเอิร์ธอะเป็นคนที่ในในชีวิตจริงเอิร์ธเป็นคนระวังตัวนะแต่ระวังตัวไม่ไม่พอ
อ่า อ่า ไม่นะ
<laughs> หมายถึงว่าระวังตัวไม่ไม่ไม่ ไม่พออ่ะมันก็เลยกลายกลายเป็นแบบความซุ่มซ่ามอะไรเงี้ยแต่ต่อยเฮงไอเฮงของไอเฮงคือแบบไม่มีความระวังตัวแบบซุ่มซ่ามมันก็ซุ่มซ่ามอย่างนั้นเลยอะไรเงี้ยแต่ของเอิร์ธจะมีความระวังตัวแต่ก็ไม่พอ
อ่าอ่า อ่าฮะ อ่าฮะ
ใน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 ชีวิตประจำวันอ่ะเออ
อ่า อ่ะ speak English for interfan แปลสิ
Hi
ไม่ใช่อ่าอ่า
huh?
Earth character is Heng.
Yeah
Yes. อ่า he al- he always clumsy.
he I I yeah
Clumsy แบบ and don't have a stick อ่ะ you know
don't have stick
conscious something like this เออ
คอน เออ not stick
Keep stay healthy there. Thank you ครับ You too. I can't understand what anything what what are you two saying, but I'm enjoying. Thank you so much. Can we to see? Yes, we too. เอาจริงนะ เฮ้ยแก คนไทยไปไหนหมด บ่มีคนไทยเป็น บ่มีคนไทยหรอบอ
ว่ามีคนไทย
มี first อี พี ไหมไม่บอกหรอก
มีปะวะ
ถ้าถ้ามีแล้วเธอจะมาไหมล่ะ
มาดิ
The trailer was so hilarious. Thank you so much.
เพราะว่าเราก็ไม่รู้อีกเมื่อไหร่เราจะได้กันจะจะได้เจอกันแบบนี้
อ่าฮะ
ถูกปะ
มาหานั่นอยู่นี่จ้าพี่ คนไทยเป็นเนี่ยโอ้ยอุ้ยเมื่อกี้มันบอกว่ามันหลุดอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ดี
เอาดีๆห้ามหลุดเด้ ฉันอยู่ฉันไป นี่จ้าคนไทยฮะ คนไทย say hi หน่อย
ๆ
คนไทยแคปนะ คนไทยแคปแต่ตอนมีฟิลเตอร์นะขอร้อง
แต่ว่าตอนนี้
What's up? Hello from England. Hello.
Hello.
England Earth England.
Hi, I love England. I wanna go there. I, I love uh in uh Edinburgh. Well, Edinburgh, Scotland.
Edinburgh
I love Big Ben.
อ่า
เออ
อุ้ย อะไร
ทำไม
อะไร
Big Ben. I love museum
Why filter?
in England.
Because um my face is already นะ today.
อุ้ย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 
อุ้ย โอ้ย ไปไหนแล้ว
หกดมฉี่
ชีบ้า พี่ว่ามีเขินวิชาคิดบ้างไหมคะเวลาเขาซีนคู่กัน แกเขินบ้างปะฉันเขินนะเว้ย
เขินนะ
เออเขินเหมือนกัน
เขินที่เขาแบบ
ไม่อยากหันฟิลเตอร์หลุดโอเคโอเคขอโทษ
เขินที่เขาแบบขนาดอายุยังแบบ
ยัง
ยังยังวัยเยาว์อ่ะเข้าใจปะ
เขินที่เขายังแบบอุ้ย
เขาแบบเขาก็ผ่านมาเยอะเนาะหมายถึงว่าหมายถึงว่าเขาเล่นละครมาเยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็ไม่ไม่ไม่ห่วงภาพพจน์ของตัวเองเลยอ่ะเขินความเป็นแบบ
เขาหล่อเนาะ ชา
professional ของเขาอ่ะ
เออ เออ
อืม
I see
มันจะอย่างนี้ทำไมอย่างนี้ทำไม รู้น่ะ
<laughs> โอเคครับก็ขอฝาก Ossan's Love Thailand ด้วยนะครับ มา
ฝากด้วยนะครับ อะไรวะ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
ลาร้องเพลงลาหน่อยสิ
แต่ว่าตอนนี้เงินน่ะมีไหม
Thank you so much for today. Please stay tuned. Ossan's Love Thailand. Bye bye.
Yeah, thank you so much. Bye bye. Love you.
Bye.